สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ พศ 2564 นะคะก็เช่นเคยนะคะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะไม่ได้พลาดทีเด็ดบอลดีๆเช่นวันนี้กับนู๋เล็กในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ นู๋เล็กฝาก add friend ไปที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูด้วยนะคะ ตรงนี้จะพูดคุยถามข่าว หรือว่าจะชวนดูบอลสดก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้นู๋เล็กพร้อม standby ตลอดเลยนะคะ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เป็นคู่ของคริสตัล พาเลซค่ะปะทะเบิร์นลี่ย์นะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา 22 นาฬิกานะคะ rate ราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านนะคะคริสตัล พาเลซต่อปปค่ะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว 10 นัดค่ะ คริสตัล พาเลซนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์นะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ค่ะ แพ้ด้วยสกอร์ 0-1 ค่ะ ส่วนเบิร์นลี่ย์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซนะคะ แพ้ด้วยสกอร์ 1-3 ค่ะ 0-2 ค่ะ ในนัดล่าสุดนะคะ ชนะด้วยสกอร์ 1-0 นะคะ ส่วนสถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะคริสตัล พาเลซจะอยู่อันดับที่ 13 นะคะ แข่งมา 23 นัดค่ะ ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 10 นะคะ มีเก็บอยู่ 29 แต้มค่ะ ส่วนเบิร์นลี่ย์นะคะ จะอยู่อันดับที่ 17 ค่ะ แข่งมา 22 นัดนะคะ ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 11 นะคะ มีเก็บอยู่ 23 แต้มนะคะ ต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะคริสตัล พาเลซนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเบิร์นลี่ย์นะคะ โดยเจ้าบ้านคริสตัล พาเลซนะคะ ภายใต้การนำทีมของรอยฮอดจ์สันนะคะ รายชื่อนักเตะบาดเจ็บไม่พร้อมลงสนามนะคะ ยังคงยาวเป็นหางว่าวอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก็มีลุ้นได้ตัวดาวเตะคนเก่งประจำทีมอย่างซาฮามานะคะ ช่วยทีม แต่ก็ต้องรอประเมินอาการอยู่ดีนะคะ ซึ่งในส่วนของผลงานของทีมก็เพิ่งจะพลาดท่าแพ้มาในเกมที่แล้วต่อลีดยูไนเต็ดนะคะ ทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ 3 เกมเลยนะคะ ส่วนทางฝั่งของเบิร์นลี่ย์นะคะ โดยกุนซือชอนไดจัดทีมชุดสำรองลงในเกมที่แล้วรายการ FA คัพนะคะ ผลที่ออกมาก็คือแพ้ให้กับทีมจากลีกรองนะคะ ตกรอบมา อย่างไรก็ตามนะคะ ภารกิจหลักของทีมนั้นก็ยังเป็นการหนีตายในลีกนะคะ ดูแล้วเกมนี้เบิร์นลี่ย์นะคะ กลับมาใช้นักเตะชุดหลักเช่นเคยนะคะ แล้วแม้ว่าผลงานอาจจะยังไม่น่าเชียร์ในพักหลังก็ตามนะคะ แต่ถ้าว่าเกมนี้ก็น่าจะมีคะแนนติดมือมาบ้างนะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ นู๋เล็กก็เลยฟันลองไปทางเบิร์นลี่ย์นะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะเป็น0-1 นะคะ ต่อกันคู่ที่ 2 ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ของแมนซิตี้ค่ะปะทะสเปอร์นะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะคะเรทราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านแมนซิตี้นะคะ ต่อราคาบอลลูกครึ่งนะคะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะชนะไปด้วยสกอร์ 4-3 ค่ะ 1-0 ค่ะ และเสมอด้วยสกอร์ 2-2 ค่ะ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะคะชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ค่ะ 2 ครั้งนะคะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะจะอยู่อันดับที่ 1 ค่ะ แข่งมา 22 นัดนะคะ ชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ 2 ค่ะ มีเก็บอยู่ 50 แต้มนะคะ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะจะอยู่อันดับที่ 8 ค่ะ แข่งมา 22 นัดนะคะ ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 6 นะคะ มีเก็บอยู่ 36 แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะภายใต้การนำทีมของเป๊ป กาดิโอลานะคะเพิ่งจะพาทีมนั้นเข้ารอบบอลถ้วย FA คัพไปแบบไม่ยากนักนะคะ ด้วยการจัดทัพสำรองไล่บทเอาชนะสวอนซิตี้มาได้นะคะ แบบไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะทำให้ผลงานตลอด 15 เกมหลังสุดของพวกเขากับทุกรายการนะคะ ก็ยังเก็บชัยมาได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ภายใต้การนำทีมของมูรินโญ่นะคะ พาทีมนั้นตกรอบรายการ FA คัพมานะคะ ในเกมที่แล้วแถมต้องเล่นนานถึง 120 นาทีอีกด้วยนะคะ ประกอบกับผลงานในช่วงหลังๆก็ยังคงเก็บชัยมาได้ยากนะคะ โดยตลอด 5 เกมหลังสุดของพวกเขา ชนะมาได้แค่หนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการแพ้ไปถึง 4 เกมเลยนะคะ ดูแล้วเกมนี้นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ทีมเจ้าบ้านนะคะ ดูมีภาษีกว่านะคะ แล้วก็ จากสถิติที่เคยเจอกันมานะคะ เป็นทางทีมเจ้าบ้านนะคะ ที่ทำได้ดีกว่านะคะ วันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลยให้ทีเด็ดไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะเป็น 3-1 นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกฟันรองไปทางเบิร์นลี่นะคะ แล้วก็เลือกต่อไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กได้ที่ ID นู๋เล็ก_789 นะคะ ไม่รับพวกเกียร์หลังเกมนะคะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันนะคะ และอีกช่องทางนึงนะคะ หนูเล็กฝากติดตามไปที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลด้วยนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ